ไปลอนสลัมเพิ่น ไปพาพี่น้องเลาะไปลอนส้มมัน กำลังพี่น้อง ตามไปนำกัน ตามบรรยากาศแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำของ ช่วงนี้น้ำบกเนาะพี่น้อง สวย มีแต่หิน น้ำไหลดีพี่น้อง ตามไปนำกันพี่น้อง บรรยากาศ สวยงาม เขื่อนเนาะพี่น้องนี่คือเขื่อนดอนสะดำ ตามดูตามชมกันพี่น้องว่าเลาะแม่น้ำโขงสิเป็นจั่งใด ธรรมชาติสวยบ่ ติดตาม ตอนนี้ ถ่ายวิวเขื่อนให้เบิ่งก่อนสวยๆพี่น้อง เก็บบรรยากาศ ก่อนสิข้ามแม่น้ำโขง ไปบัดนี้ ลง ท่าบักเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิไปต่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตาม ตอนลองนะ ไปลอนส้มมัน กำลัง ออกรถ ลงท่าบักหรือว่าท่าเรือแพ ข้ามใส่ลอนส้มมัน เลาะแม่น้ำโขง เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้เบิ่งนำกัน จะได้บรรยากาศ ทางลงท่าบัก ท่าบักลอนสะดำข้ามใส่ลอนส้มพี่น้อง ข้างไปทางเขื่อนเพิ่นเนาะ บัดนี้ก็มาฮอดท่าบักแล้ว เก็บบรรยากาศท่าบักก่อน ท่าข้าม น้ำบกแห้ง นี่คือบักสิไปพี่น้อง รถถิ่มไว้นี่พี่น้อง นี่คือรถ อ่าวันนี้ไปแล้วนะ สองฝั่งแม่น้ำโขง ล่องเรือไปลอนส้ม ธรรมศาสตร์สร้างให้ สวยงามบ่ ให้ว่าสวยงามคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ทำคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก เป็นกำลังใจพี่น้องคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้ได้ ติเตือนได้ นี่ คือเขื่อนข้างหลัง เลาะไปตามแม่น้ำโขง เก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆ สามหอนลอนส้มพี่น้อง สองฝั่งแม่น้ำโขงเพิ่น นี่คือตอนรีวิว คลิปแม่น้ำโขงล่องแพ หรือว่าเรือพัก เพื่อสิข้ามไปลอนอีส้ม ติดตามมากันพี่น้องว่าสองฝั่งแม่น้ำโขง มีหยังสวยงามตื่นตาตื่นใจบ่พี่น้องติดตาม บรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามมื้อนี้ แดดขนาด แดดเปรี้ยงๆพี่น้อง หิน ลองไปได้เลยสามหอ เอาเลยพี่น้อง งามบ่ ใกล้สิฮอดนะ บรรยากาศ วิวสวยๆพี่น้องเบิ่ง ว่าสิฮอดท่านี่พี่น้อง นี่หินธรรมชาติสวยงาม สวยสวยพี่น้อง ฮอดท่าจอดแล้วนี่ ตามมากันพี่น้อง บรรยากาศ เราไปพี่น้อง ต้นไม้ ใส่เครื่องหางยาวพี่น้อง ที่หานะสัญจรต้นไม้ เป็นก้อเป็นดอนพี่น้อง มีแต่กอตลอดใส่หางยาวเป็นดัก เดี๋ยวไปส่งกัน สวยงามฮอดนะพี่น้อง ท่าจอดพี่น้อง ที่จอดแล้ว หางดอนส้มพี่น้องนี่คือ ดีเป็นหางดีเป็น งามน้ำหก หินฟู สวยพี่น้อง บรรยากาศ มาหอดจอดถึงนะพี่น้อง หอดท่าจอดเรือแพ อันรอดส้ม แดดคักแบบนี้ หางดอน บรรยากาศ หอนหอนพี่น้อง หาห่มก่อน หลบแดดก่อนบ่ไหวบ่ไหว โอ้ยได้ห่มนะพี่น้อง หาหมองหลบแดดทันทีแดดหลายบ่ไหว บรรยากาศ ท่าเรือแพเอาได้เลาะพี่น้อง ผ่านเลาะตามแคมของ น้ำบกและแห้งได้ ตอนนี้ เลาะแคมของก่อน เก็บบรรยากาศ ช่วงมาช่วงนี้มีแต่สากดีเพิ่นเอาไปน้องเนาะ ดีเพิ่นพักไปนะช่วงนี้ เก็บภาพนอกเข้มของ เอาพี่น้อง บรรยากาศ เขียวดี ไปได้เวลากลับแล้วพี่น้อง เวลากลับ เลาะตามแม่น้ำโขง สองฝั่งของครับ มันเก่ากันนะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องภาพข้างหน้างามบ่ หินพี่น้องหิน สงบสงบ งามยิ้มสวยบ่ นู่นที่เห็นข้างหน้าขาวๆคือลอนสลับพี่น้องเห็นหลังคา มองเขื่อนมองที่จอดรถไว้สิกลับแล้ว เก็บ บรรยากาศ ข้างสองแม่น้ำโขงให้พี่ให้น้องชม งามบ่พี่น้อง ดู เห็นข้างหน้า คือมองเขื่อนมองจอดรถพี่น้องเนาะ เอาบ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ว่าสิพาพี่น้องไปถ่ายคลิปหยังอีกมื้อนี้ อยากจอดแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว อ่า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อ นะครับ วันนี้ขึ้นรถกลับวันนี้ เจอกันคลิปต่อไป ว่าสิไปไส บ๊ายบาย